ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายศิลป์สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ยายศิลป์สิมาขุดข่า มาเอาหน่อข่าไปให้ลูกค้า ลูกค้าสั่งหน่อข่า แต่สองสามมื้อแล้วล่ะ ก็บ่ได้มาเอาให้เพิ่น มื้อนี้ก็ได้ เอ้า มาเอาจักคราวก็น่าสนุก
ข่ายักษ์เวียดนามติ
ข่ายักษ์ ข่าแดง
ข่าเวียดนาม แดงใหญ่
เพิ่นว่ามันอ่อนดี อวบดี เพิ่นว่าข่ายายศิลป์อ่อน กินแซ่บว่าซั่น แม่นเพิ่นสิว่าย่องก็ซ่างเด้เนาะ แต่ผู้ก่อนมันก็มันอีหลีเด้ อันซ่อน อวบ ใหญ่ สมชื่อ
อวบคือคนหามาปลูก
คนน่ะ คนหามากก็อวบ
เอ้ยโถ่
เป็นตามัน ผู้ก่อนกับมัน ผู้มาเอากับมัน
ใส่เหลือไว้ เหลือไว้คือลูกบอกอยู่บ่
เหลือไว้อยู่ สิแหละ
เออ
เหลือไว้อยู่
ขุดรอบต้นมันก็จิบหายตัวว่าติ อุ๊ย
หลายอยู่
ส้มเพื่อนๆ เด้อค่ะ
มันบ่ค่อยได้มา
ส้มยายศิลป์เพื่อนๆ เด้อ
บ่ค่อยได้มา
เอามือบังไว้เคิ่งหนึ่งดู มือบังหัวไว้ เออ นั่นน่ะ บังไว้ ให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งใหญ่ๆ ดู ใหญ่ยาว
กินหน่อเดียวเต็มปากเต็มคำ
ปาด เอานิ้วโป้งมาแทกดูยาย เอานิ้วโป้งมาแทกปื้อ
สองโป้เลย
เอ๊ะ มันนี่ ขายักษ์
ยักษ์ใหญ่
เอา
ทั้งแดงทั้งใหญ่ นี่แหละหน่อเพิ่นน่ะ นี่ก็เป็นตอนต้นนี่
เอาเด้อ เด้อ
เอาเด้อ
เอาเด้อ
ปานสับหน่อไม้แล้วเนาะค่ะ
มีดไม่ใช้ครับ ใช้เสียม
ใช้เสียมเล็กๆ เสียมเล็กๆ เสียมเล็ก
ปาด นอนนั่นไหม เบิ่งเด้อ งัดเข้ากกนั้น
โอ้ โอ้ มันถืกหน่อน้อยไปเลยบ่ โอ้
ถืก
ถืกบ่ดีปานใด
บ่ถืกช่างมัน ของตะเริ่มต้นเด้อ
ก็เริ่มต้นของกอ
ตามยายสินไป
หน่อใหญ่อวบอวบ ใหญ่ๆ อวบอวบ สับเหมือนสับหน่อไม้
ยายเอามือกันไว้อีกดู
โอ้ สับเหมือนสับหน่อไม้
เอาอีก เอาอีก ขยำลงมาอีก เออ เดี๋ยวเด้อ หมุนหมุนหมุน ให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู แม่
ใหญ่
ใหญ่ยาว
ใหญ่
ใหญ่อวบอวบ
กินแล้วหวาน
หวานกรอบป่ะ
หวานกรอบ
อู้ย
กับป่นปลา กับลาบแย้
มีแย้บ่
ปลาแดก
อ้า โอ้ โอ้ โอ้ย บ่แม่น เบิ่งนิ้วชี้ข่อย นิ้วชี้กับหัวข่า เฮีย ปื๊ด เออ เบิ่งนิ้วโป้แม่ เฮีย เออ โอ้ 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 เจ้าใส่ฝุ่นติยาย อ๋อ มันก็เลยอวบอ้วนเนาะ
แม่น ใส่ฝุ่น ใส่เฟียง ใส่เฟียงกบ ปีนี้เอารถอันนี้เกี่ยวมันก็เลยบ่ได้เฟียงหลาย
ได้ยินข่าวว่าแอดเสรีเขาเหมาขี้งัวมาจักบาทเกาะ
พุ้นล่ะ มันอยู่พุ้นล่ะ มันบ่ได้มาใส่ เต็มอยู่ โอ้ อันนี้มันขึ้นโคน เบิ่ง ขึ้นโคน ขึ้นโคน
โอ้ โอ้ ตาย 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 ตาย
มันซ่อนมัน
เออ
เป็นตะมัน
เออ จังไหน สรรหาคำใดมาเว้า
หาคำใดมาเว้า มาบรรยาย
ได้ละ โอ้ย ตาย เอา ยายสินเอ้ย อืด นี่แหละเนาะ เพิ่นบอกว่าให้ใส่อันนั้น 15 15 แหมยาย เพิ่นบอกว่าให้ใส่ 15 15 แหม สิอัวว่าซั่น คันนี้ขนาดยายบ่ได้ใส่อัน 15 15 เด้นี่ บ่เอาบ่นี่
ฝุ่นขี้งัว
ยายเอาแค่ขี้งัวใส่เด้นี่
ทั้งเบิ่งทั้งสิเด้อ
เบิ่งไปเด้อ
หญ้าก็หลาย
ยายบ่ค่อยได้มาบะนา
บ่ได้มา ตาวัดเราบ่ได้
ตาวัดบ่ค่อยสบาย
เราก็เลยบ่ค่อย โอ้ย โอ้ย เสียงมันหัก
ปื้อ ดังอ้วก
เสียงมันหัก ปวกคือจังไง หักหน่อไม้
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
หน่อไม้
เออ เออ หมุน หมุน หมุน
เหมือนหน่อไม้นางดินเนี่ย
เออ เบรก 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 เอามือกันไว้บัดนี้ เอามือกันไว้ เออ ปาดจิโต อีพ่ออีแม่กัน
เสียงสับดังจั่ว
ดังจั่วบัดหนึ่งไหม โอ้ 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 แอดเสรีเอ้ย
กินข่าใหญ่เด้อ
กินข่าใหญ่ กินคักๆ เลย
อันนี้มันต้นเก่ามั้ง
ต้นเก่า
มันบ่มีคนได้ มันบ่ค่อยได้สับเลย
เพีย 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 อันบ่ค่อยได้สับบ่ต้องเอา เอาอันที่เฮาได้สับเด้อ
เอาใหญ่ๆ ใหญ่ๆ
แม่น เอา เดี๋ยวสิถ่ายให้ท่านผู้ชมฟังเสียงงัดเด้อ ยายสินงัดต้นนี้ให้ท่านผู้ชมฟังแหน่ นางสิเงียบดอก เอาต้นใดก่อน
โอ้
เอาต้นนี้
ต้นนี้คือใหญ่แฮงเด้ เฮาเอาไว้ทำพันธุ์
บ่ เฮาสิงัด
สิงัดเด้
ข่อยสิเงียบแล้วเจ้างัด
โอ้ย มันใหญ่แท้
งัดไปทางพุ้น เออ สับทางนั้นแหละ งัด วันล่ะ
ดังบ่แฮงเด้
ดังบ่แฮงขึ้นหน่อยบ่หัน
โอ้ย เนาะ มันคือยังไง
ปื๊ด แม่
ข่อยคือเสียดายแท้
แม่ อืด ตัว ปื๊ด เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เออ มันก็น้อยกว่ากำปั้นข่อยอยู่ แต่ว่ากำปั้นข่อยใหญ่เด้ ปื๊ด หมุน หมุนไปทางพุ้น หมุนอีก หมุนอีก หมุน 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 ป๊าด ที่โต
ข่า
เอาเทียบกับยายสินดู
ข่าบ่น
เขาบ่ได้เอิ้นข่า เขาเอิ้นขา หัวบักใหญ่ โอเค เฮาลาท่านผู้ชมไปกับหัวข่านี่แหละ เฮาลาท่านผู้ชมซะ
ฝนสิตก
เออ เฮาฝนสิตกแล้วเนี่ย
เอา มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ยายสินสิพามาขุดข่าใหม่
เอาไว้ บ่แม่นข่า มื้อหน้า
ยาย มื้อหน้ายายสินสิพามาขุดใหม่ มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวฝนสิฮ่ำ เอา ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ่แม่น สวัสดีค่ะ ใหญ่บักคัก เอาหมุนทางนี้ดูยาย หมุนทางนี้ อ่ะ พอ ตรงนี้ละ ไอ้ยะ สุดสุด ใหญ่มากมาก